วันนี้อากาศดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะออกไปเดินเล่นข้างนอกหน่อยนะคะ เด็กๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกนอกบ้านสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ อุ๊ย ตายแล้วเด็กๆคะฝนกำลังจะตกค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอหาที่หลบฝนก่อนนะคะ เปียกฝนไปหมดเลยค่ะเด็กๆคะเด็กๆทราบไหมคะว่าฝนที่ตกลงมาอาจปะปนไปด้วยฝุ่นละออง สารเคมี และอาจนำพาเชื้อไวรัสมาสู่เรา ซึ่งจะทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยได้ เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอตัวไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า และเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ เด็กๆคะเรามาดูกันค่ะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร น้ำเมื่อโดนความร้อนของแสงจากดวงอาทิตย์ ก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปในอากาศ ไอน้ำควบแน่นเป็นละอองน้ำรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ และตกลงมาเป็นฝน ไหลลงสู่แม่น้ำลำคลอง ทะเลหรือว่ามหาสมุทรนะคะ จะวนเวียนกันอยู่เช่นนี้เป็นวัฏจักรของน้ำ เมื่อฝนตกลงมาเราควรหลบฝนหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันฝน เพื่อไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย หรือเป็นไข้หวัดได้นะคะ เด็กๆคะเด็กๆมีวิธีการป้องกันตนเองอย่างไรคะ เมื่อเวลาฝนตกลงมา
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
เด็กๆคะได้เวลาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันแล้วนะคะวันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำโมบายวัฏจักรฝนค่ะ เด็กๆมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะมีรูปภาพนะคะสีวันนี้คุณครูจะใช้สีเทียนนะคะถ้าเด็กๆมีสีไม้ก็สามารถใช้ได้นะคะกรรไกรค่ะสกอตเทปเชือกนะคะ ไม้ไอศครีมนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีลูกศรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะอันดับแรกเราก็ระบายสีรูปภาพกันก่อนเลย เมื่อเราระบายสีรูปภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาตัดกันเลยนะคะ ระบายสีและตัดเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไป เราจะใช้ไม้ไอติมนะคะ เชือกค่ะ ให้เด็กๆผูกเชือกทั้งหมดนะคะ4เส้นนะ ขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ ก็จะออกมาเป็น4เส้นแบบนี้นะคะ เราจะใช้ภาพพระอาทิตย์ก่อนนะคะแปะในส่วนบนนี้นะคะ เราใช้สกอตเทปนะคะ เป็นก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆอันนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นก้อนเมฆเมฆฝนนะคะ ต่อไปเป็นต้นไม้ค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นน้ำนะคะ ต่อไปให้ใช้เชือกเส้นยาวนะคะผูกทั้งสองข้าง เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ไม้ไอติมนะคะ และลูกศร ตัดนะคะ แล้วก็แกะสติกเกอร์เลยหัวไม้ไอติมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆคะโมบายเสร็จแล้วค่ะ มาดูกันนะคะน้ำเมื่อโดนความร้อนของแสงจากดวงอาทิตย์จนทำให้ระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปในอากาศเมื่อไอน้ำลอยขึ้นไปในอากาศรวมตัวกันมากเข้ากลายเป็นละอองน้ำ ปริมาณของละอองน้ำยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆรวมตัวกันกลายเป็นเมฆฝน พอมากเข้ามากเข้า อากาศไม่สามารถพยุงละอองน้ำเหล่านี้เอาไว้ได้ จนทำให้ละอองน้ำเหล่านี้หล่นลงมายังพื้นที่เราเรียกกันว่าฝนตกนั่นเองนะคะ เด็กๆคะเมื่อสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโมบายวัฏจักรของการเกิดฝนนะคะ อุปกรณ์ ลูกศรนะคะ แล้วก็เชือก ไม้ไอติม แล้วก็รูปภาพต่างๆนะคะ มีก้อนเมฆ พระอาทิตย์ แอ่งน้ำ แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็มีสีเอาไว้ระบายภาพนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาตัดรูปภาพแล้วก็ระบายสีตามใจชอบเลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆตัดเสร็จแล้วก็ระบายสีค่ะ แล้วก็เอาเชือกทั้งสี่เส้นมาผูกกับไม้ไอติมนะคะ เมื่อผูกเสร็จจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆผูกเชือกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอารูปภาพต่างๆมาติดนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการธีราเขียววิเชียชั้นอนุบาล 3 ชื่อว่าจับจ๋าค่ะ วันนี้จะมาพูดวัฏจักรการเกิดฝนกันค่ะ แหล่งน้ำเมื่อโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์ทำให้ระเหยขึ้นมาเป็นไอน้ำจับตัวกันเป็นก้อนเมฆ และ เยอะเกินกว่าที่อากาศรอบๆจะรับไม่ได้ก้อนเมฆจึงต้องคาย ไอน้ำออกมา เป็นหยดน้ำซึ่งเราเรียกว่าฝน สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรื่องน้ำกันนะครับ น้ำทะเลแตกแดงก้อนเมฆมารวมตัวกันฝนตก ฝนเกิดจากน้ำ โดนความร้อนจากแสงอาทิตย์ก็กลายเป็นไอน้ำรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ แล้วก็ทำให้น้ำหยดลงมาก็เรียกว่า ฝนตก วัฏจักรการเกิดฝนแดดดูดน้ำกลายเป็นก้อนเมฆ รวมตัวกันก้อนเมฆกลายเป็นน้ำฝนน้ำฝนลงมาให้กับ ต้นไม้ต้นไม้จะได้สุขภาพแข็งแร งและโตและแข็งแรงและผมชื่อว่าเด็กชายวชิรวิทย์ครับผมบ๊ายบาย
ผมชื่อเด็กชายสุภโชคกิจการอาสาผมชื่อน้องพีท วัฏจักรการเกิดฝน น้ำเมื่อโดนแสงแดดพระอาทิตย์ จะจงรวมตัวเป็นก้อนเมฆก็มาป๊บเป็นฝน ไอน้ำ ตึงตกลงมาใส่ต้นไม้ให้เติบโต
ผมชื่อรัชนนท์ครับ วัดพัดจาก การเกิดฝน
โอเค น้ำ
น้ำเมื่อโดน
ความร้อน
ความร้อนจาก แสง กับ ดวงอาทิตย์
ทำให้
เกิดฟองน้ำรวม เอามา เป็นก้อนเมฆเมื่อก้อนเมฆ
มีปริมาณ
มามาก
ทำให้
ปล่อยอองน้ำออกมา หรือเรียกว่าฝนตกนั่นเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ชื่อปวีณธิดาชื่นแสงค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับฝนกันค่ะ ฝนเกิดจากแหล่งน้ำค่ะ และความร้อนจากแสงอาทิตย์ค่ะ แล้วมันก็รวมตัวเป็นก้อนเมฆค่ะ แล้วมันก็ตกลงมากลายเป็นฝน
นะคะ
นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้เราไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย